โอ้ย packaging ต้องขนาดนี้ไหม เกินไปไหม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม你好นี่เจจะมาหมิงสื่อ <laughs> หว่อเจียวน้อยหนึ่งเอ้ยฉันชื่อน้อยหนึ่งพูดได้แค่นี้เอ๊ะแล้ววันนี้แบบเปิดด้วยกันแบบพูดจีนทำไมนะคะแล้วพูดผิดพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้งงนะคะก็วันนี้นะคะเป็นแบบว่ารูชใหม่ที่แบบว่าเราไม่เคยทำมาก่อนนั่นคือเครื่องสำอางที่เป็นเครื่องสำอางฝั่งจีนนะคะอุ้ยตื่นเต้นวันนี้มาเคาะมั้ยคะกันนะคะกับเครื่องสำอางที่ชื่อว่า Florasis Beauty เออหรือว่า florasis ไม่ไม่รู้อ่ะเออคือแบบมันเป็นแบรนด์ที่มีความหรูหราเวอร์วังอลังการมากแล้วก็ไม่ใช่เครื่องสำอางจีนแบบว่าราคาแบบห้าบาทสิบบาทคือแพงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่ามันมีอะไรนะคะมาสวอชอะไรกันให้เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วค่อยไปแบบว่าซูมกันแต่งกันใกล้ๆติดตามชมได้เลยค่ะไม่อยากทำเลยคลิปนี้ไม่อยากทำเลยมาที่บ่นว่าไม่อยากทำเพราะอะไรมันสวยมากคุณผู้ชมอยากให้เห็นนะคะอันแรกนะคะก็คือตัวนี้ florasis นะคะ Peony Exquisitely Carved Flower Petal Eye Shadow โอ้โห ชื่อมันยาวไปไหมแม่นะคะอ่ะเปิดเลยนะจ๊ะ กล่องก็จะมีความแบบอืม Chinese Heritage มากๆเลยนะคะเปิดออกมานะคะเป็นพาเลตเออข้างนอกก็ดูแบบอ่ะแล้วไงอะคะพี่ดูค่ะ ทืนทะดืนทะดืนทืนทืนทืนความมลังมาเลืองความเวอร์ต่างๆความแบบปั๊มลายที่แบบว่าเหมือนงานศิลปะแค่คิดก็ไม่กล้านึกออกปะที่จะเอามือลงไปแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้มันต้องทำแล้วล่ะเพราะว่าซื้อมารีวิวซื้อมาลองก็จะต้องลองเป้าอะแกมันจะเป็นสภาพแบบนี้แค่ตอนนี้เท่านั้นนะคะอืมคือดูความแบบพิมพ์ลายเขาดิคุณผู้ชมเห็นปะวะเห็นปะมันมีความแบบนูนใช่ปะเป็นแบบตัวประตูพับๆอ่ะของแบบราชสำนัก something อ่ะดูดิอ่ะเดี๋ยวให้แบบว่าดูสิ่งที่เขาแบบแนบๆมาให้ด้วยนะคะแผ่นพับ something like that นะคะเปิดมาเป็นเหมือนเป็นเป็นฉากกั้นนะคะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นแบบข้อมูลอะไรต่างๆนะคะซึ่งเป็นภาษาจีนหมดเลยนะคะอ่านไม่ออกนะคะขอโทษด้วยมีอันนี้มาให้ด้วยคือแบบกุ๊กกิ๊กมากอั่งเปาใจเอาไหมมาละกันอั่งเปาต่างๆแล้วก็มีแบบว่าสารจากพระสำนักอะไรอย่างนี้หรอก็แบบว่าคงจะเป็นการแนะนำตัวแบรนด์นะคะซึ่งอ่านไม่ออกเลยนะคะแล้วก็ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะคะก็ไม่เป็นไรแต่สวยอ่ะดูดิสิ่งที่เขาแบบสื่อสารกับเราอ่ะเนอะมันดูมีความเป็นแบบเป็นผู้หญิงใส่ชุดแบบว่าโปเยโปเยต่างๆแล้วก็แบบดูแบบเป็น cutting ที่แพ ง แล้วก็แบบเดินชมดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel นั้นน่ะแบบอืมแล้วก็เขาให้แปรงมาด้วยนะคะ ก็จะเป็นแปรงแบบก็จะเป็นแปรงสองหัวแบบนี้ ซึ่งเราก็เออเคยเคยมีอะไร feel นี้แล้วแหละ เราใช้แปรงของเราแหละนะคะ ในการแต่งแต่ประเด็นก็คือพาเลตเนี้ยเราจะต้อง swatch กันนะคุณผู้ชม ซึ่งแบบจิตใจอ่ะมันทำด้วยอะไรเหรอถ้าเกิดว่าเราจะต้อง swatch นึกออกไหมดิฉันจะทำการสัมผัสมันให้คุณดูนะคะ คุณผู้ชมจะรู้สึกว่าไม่อยากให้ทำเลยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมหลายคนพูดแล้วว่าเร็วๆเถอะนะคะอ่ะโอเคค่ะ มันมีความนิ่มๆอืมมีความนิ่มๆสัมผัสไปแล้วมีความแบบ luxury นะคะอืมไม่นี่ไม่ค่อยติดปะแล้วก็อันนี้นะคะ ถูไปแล้วก็จะ เฮ้ยบุบสลายไปแล้วนะคะ แต่ก็ don't care ปะสีสีนี้นะคะ อืม ก็ไม่ธรรมดานะอุ้ยนี่วาวอยู่นะเนี่ย ดูดิ ตอนปาดเหมือนเหมือนจะไม่ติดปะตอนแรกๆ มาถึงอันตรงกลางที่มีความรู้สึกว่าเออ เหมือนเป็น background ละครหงเหนือมังกร something โอ้ย คือจะบอกว่ามันนิ่มมันก็ไม่ได้นิ่มสักขนาดนั้นนะคะ มันมีความแข็งๆสักๆหน่อย คือการที่เขาพิมพ์ลายแบบสลับซับซ้อนแบบนี้ แล้วตัว formula เขายังโฮลายที่มีรายละเอียดไว้ได้อยู่อะเนื้อผลิตภัณฑ์อะมันจะต้องแข็งประมาณหนึ่งเว้ย คือมันอาจจะไม่ได้นิ่มเหมือนแบบ shimmer แบบฟิวอะไรขนาดนั้น เพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะเวลามันพิมพ์ลายที่มี detail เยอะๆอะมันจะกระเทาะอะไรหรือว่าล่อนหรือว่าร่วนอะไรออกไปได้นะคะ อันนี้คือเราก็ไม่แปลกใจนะว่ามันจะแข็งนิดนึงนะคะ แต่ shimmer ก็นิ่มๆนะ คือไม่น่าเกลียดอะเออ สีแดงนะคะ อืม แดงก็ไม่ได้แดงแบบแดงอะคือเป็นแดงแบบจืดๆ เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบว่าให้ดูการปาด อืมโอ้ขาวมากนะคะ บุบสลายหายไปกับตา ชมพูอันนี้ นกเนี่ยปีกหักแน่ รูดแรงขนาดนี้นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ สีออกน้ำตาล bye bye ลูกแม่อ่ะดูความแบบว่าใช้ไปแล้วหนึ่งครั้งในการที่ปาดสีนะคะ มีความบุบสลายไปบ้างตามแรงกดนะคะ แล้วก็ ดีฉันจะได้หนักมือกับเธอได้สักที เพราะว่าก่อนหน้านี้ฉันคบประหงมเธอแล้วฉันจะได้ใช้งานเธอแบบอิสใช้งานสักที you know that นะคะอ่าอุ๊ยอันนี้อะไรขนาดนั้นวะโอ้ยมันเหมือนเป็น metallic เลยอะอ่ะและนี่ก็คือทุกสีนะคะในพาเลตนี้ ซึ่งเป็นพาเลตที่อ่านชื่อแล้วยาวมากก็บอกพาเลตนี้แล้วกัน ใครที่รู้สึกว่าทำใจไม่ได้ในการที่เห็นความงามแบบนี้โดนแบบว่าย่ำยีนะคะ ซื้อสองอัน อีกอันนึงเอาไว้ดู อีกอันนึงเอาไว้ใช้นะคะ แต่ว่าดูรีวิวก่อน บางทีมันอาจจะใช้แล้วก็ได้นะคะอ่ะโอเค อีกอันนึงเนี่ยก็ไม่แพ้กัน ปิ้ง กล่องเวอร์มาก แล้วคือแบบเดินทางมาแบบแสนไกลนะจ๊ะ อ่ะ เปิดขึ้นมา โอ้ยมันอะไรเหรอ ความมาลังมาเลืองเวอร์วังของสิ่งนี้เนี่ย packaging ต้องขนาดนี้ไหม เกินไปไหม เหมือนแบบพวกสมุด pop-up ตอนเด็กๆเนาะ คุณผู้ชมก็จะเคยแบบมีอะไรแบบนี้เนาะแบบแต่ว่า product จริงๆมันอยู่ข้างล่างนี้นะคะ มันเด้งขึ้นมา มันเด้งขึ้นมาแม่ มันคือลิปสติกนะคะ ที่เป็นเซตแบบสามแท่งนี้นะคะ ซึ่งน้อยหนึ่งอ่ะเอาตัวแท่งออกไปแล้ว เพื่อความเร็วในการทำรีวิวนะคะ แต่เอาแพ็กเกจมาให้ดูว่ามันเวอร์ได้ขนาดนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวลิปกันเลยค่ะ และนี่คือ florasis นะคะ Flower Galaxy Lipstick ซึ่งแบบ Flower Galaxy มันยังไงหรอ ข้างในมันมีจักรวาล something อยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะเปิดดูเลยนะคะ ซึ่งที่ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่กล้าปาดเนี่ยมันมีเรื่องราวแบบนี้ค่ะอือหือคุณผู้ชมเห็นลายสลักที่มันอยู่รอบๆลิปสติกปะอ่ะเดี๋ยวดูพร้อมกันสามอันเลย อุ๊ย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 ใครจะปาระเบิดอะคะทำไมรู้ไหมแกะสลักงงมาก ซึ่งเอาจริงๆจำเป็นยังไงเหรอนะคะ ในความสวยขนาดนี้นะคะ มันไม่กล้าใช้ไงอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ต้องแล้วปะโอเค เดี๋ยวปาดให้ดูนะคะ เริ่มจากสีที่ดูมีความเออเออเบ็ดเบ็ดก่อนเพื่อนเลยนะคะ นั่นคือสี เอ็ม หนึ่งสองสอง ถ้ามัวแต่เสียดายก็ไม่ต้องใช้แหละอันนี้คือ เอ็ม หนึ่งสองสอง เนื้อมันมีความแบบไม่ไม่ matte นะ เป็นเหมือนว่าเออ creamy creamy หน่อย แล้วก็มีสีแดงอมส้มนิดนึง แล้วก็ติดน้ำตาล ต่อมา หนึ่งสองหก นะคะ อันนี้ เอ็ม หนึ่งสองหก ดูดิ เอ็ม หนึ่งสองหก ค่ะ อู้อันนี้เป็นแดงแบบแดงสด แล้วก็ไม่มีติ่งความเป็นเลยเลย ก็คือแดงคือแดงเลยอ่ะ อันเนี้ยมีชมพูนิดนึงแล้วกัน นิดเดียวเท่านั้นนะคะ จริงๆจะว่าไปมันก็คือ True Red ได้เลยนะ แล้วก็เนื้อก็เป็น moist moist เหมือนกันนะคะ อันนี้สีสุดท้ายนะคะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งเจ็ด อ่า อันนี้จะเป็นแบบแดงที่ดูแบบร้อนแรง คือมันดูเผินๆมันเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามาเทียบกันแล้วจะเห็นว่าบางอันมันก็จะติ่งไปทาง เนี่ยกลายเป็นว่าพอมันอยู่ด้วยกันอันเนี้ย อันเนี้ยจะดูชมพูขึ้นมานิดนึง อันนี้คือกลายเป็นส้มไปเลยอะทั้งทั้งที่ถ้ามันอยู่เฉยๆอะมันอาจจะเป็นแดงแบบเออพอได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นสามสีประมาณนี้นะคะ ในเซตที่แบบว่ามีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันเป็นเซตที่แบบเออเขามีเซตนี้ให้คุณแอมมี่กดมานะคะ คุณแอมมี่ผู้พรีได้ทุกอย่างในโลกนะคะ อ่ะดิฉันก็คือถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะมาลองแต่งกันกับ Florasis ทั้งหมดที่เราแบบว่าตำมานะคะ ทั้งตาแล้วก็ปากนะคะอ่ะขยับเข้ามาอีกนิด กระชิดเข้ามาอีกหน่อย เพลงอะไรวะ มาใกล้กันแบบว่ารักสีน้ำตาลละกัน น้ำตาลอ่อนๆเนาะอันนี้พอเราแบบเอาแปรงปัดๆลงไปอย่างเงี้ยลายอะไรมันก็มีความสึกหรอไปนะคะ ก็อันนี้คือลงรองพื้นเลยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าแล้วเบาๆ แต่ว่าตาไม่ได้ทาอะไรเลย อุ๊ยเป็นน้ำตาลอ่อนๆ แบบว่าไอไออุ่นๆ something นะคะ จริงๆเขาให้เป็น lookbook อะมาให้ด้วยนะ แต่ว่าเราจะทำแบบที่เราแบบรู้สึกละกันว่าเราอยากทำ <laughs> ดื้อ feel ดื้อเข้าใจปะพอเกลี่ยออกมาแล้วจะเป็นความน้ำตาลอมส้มนิดๆนะคะ แล้วก็บางๆ ไม่ matte ซะทีเดียว แล้วก็ไม่ shimmer คือดูเป็นเนื้อ sheen sheen เบาๆนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเกลี่ยยากอะไรนะคะ happy อยู่เออเป็นแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะเออใช้สีที่เข้มขึ้นนิดนึงนะคะ ก็คือสีน้ำตาลริมนี้อมม่วงๆอุ้ยหัวนกหลุด สีดู coordinate กันได้นะคะ คือเหมือนว่าไปในทางเดียวกันได้อยู่นะ เป็นอารมณ์แบบน้ำตาลอมชมพู อมแบบทางอบอุ่นนะเนาะ ลงเป็นเหมือนเป็น liner นะคะ ให้มันเชื่อมต่อกันเดี๋ยวเว้นตรงกลางไว้นิดหน่อย สีก็พูดตรงๆนะว่าจืดๆนะ ไม่ได้เข้มขนาดนั้น แล้วก็ใน pan อาจจะดูเข้มกว่า เวลาลงบนผิวก็อาจจะดูอ่อนลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็คืออย่างที่เราบอกแหละว่าลายที่มันวิจิตรพิสดารอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบลายมันแบบมีความละเอียดสูงขนาดเนี้ย formula มันจะต้องแข็งนิดนึงเว้ยเพราะว่าถ้า formula มันนิ่มมากๆเนี่ยมันอาจจะเกิดความแบบคลาดเคลื่อนของลายหรือว่าแตกกระเทาะอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายเนอะเนี่ยเวลาเราเอาแปรงผ่านๆแบบแรงๆอ่ะแบบแรงหน่อยอ่ะหัวนกจะหลุดแล้วอีกนิดนึงนะคะ แต่มันก็ต้องใช้ได้ด้วยดีเนี่ยอ่ะก็ทำให้ดูอยู่นี่ไงใช่ไหมคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่ดีก็จะมีเบ้าขึ้นมา เดี๋ยวลองใช้สีขาวแล้วกันขาวแบบ matte matte นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะเก็บใต้ท้องคิ้วเล็กน้อยนะคะ ดูว่าสีขาวเขาจะขาวไหมหรือว่าโจกหรือว่ายังไงนะคะ คือมันขาวแหละ แต่มันไม่ทึบอ่ะ มันแบบมันอาจจะต้องทึบกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับอายแชโดว์ที่เป็นขาวเนื้อ matte พวกแบบ drugstore ก็ยังแบบอ่อนไปเลยอ่ะนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลุคนี้ก็จะใช้สีทองละกันเนอะในการหยอดลงไปตรงกลางนะคะ จะใช้มือนี่แหละนะ กับ shimmer อันนี้เนอะคือ shimmer มันไม่ได้ทำยากอะแต่แบบ formula เขาค่อนข้างโอเคนะ ที่แบบเราถูๆไปแล้วก็ต้องถูแบบหลายครั้งเหมือนกันกว่าลายมันจะแบบบุ๋มหายไปอะไรเงี้ย ซึ่งเนี่ยก็ไม่เหลืออะไรละตรงนี้ไปแล้วครับผมนะคะอ่ะ ว่าแบบไม่วาวแล้วกัน คือวาวน้อยอ่ะ คือความแบบตุ้มอ่ะ ไม่ได้ล้อแสงได้แบบรุนแรงขนาดนั้น คือดูแบบเงียบๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเติมสีน้ำตาลอ่อนนี่แหละนะ ฟุ้งๆขึ้นไปนิดนึงนะคะ เมื่อกี้มันโดนสีทองกลบไปอยู่เยอะเหมือนกันนะ คืนมิติกลับมานะคะ เพราะว่าสีทองคือด้วยความที่มันใกล้เคียงกันนะ มันก็เลยพอลงไปปุ๊บ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูนัว คือเราไม่ได้อยากได้ความนัวในลุคนี้เราอยากได้ความที่แบบปึ้งนิดนึงนะคะ มันก็เลยเออต้องเติมกลับเข้าไปนะคะ อืม จืดมากเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแบบว่าใช้อันที่แบบวาวมากกว่าเพื่อนนะคะ นั่นคืออันที่อยู่ข้างๆสีแดงอันนี้นะ ก็คืออันนี้นะจ๊ะ จืดๆปะ คือมันยังไม่ตุ้มอ่ะนะ อันนี้อีกนิดนึงละกัน อ่ะ ใช้แล้วก็จะแบบหล่นๆออกมาหน่อยนะ ระวังนิดนึงนะคะ เออ อันนี้ค่อยว่าหน่อย อืม หัวตาอันนี้ได้นะคะ แต่ถามว่าเราเคยเจออันที่มันวาวกว่านี้ไหม เคยเจออยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คืออาจจะยังไม่ไปยังไม่ถึง metallic นะ แต่ก็วาวที่สุดแล้วนะคะ ในในพาเลตนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยว liner ก็จะไม่กรีดด้วย ก็จะทิ้งไว้แค่นี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะใช้สีแบบที่มันดูเป็น neutral นะ ดูเป็นแบบ everyday อะไรต่างๆ ก็ทำงานได้นะ แต่เพียงแต่ว่าสีเข้มที่เขาให้มาในพาเลตอ่ะ มันเข้มสุดได้แค่นี้ของสีในโทนประมาณน้ำตาล ซึ่งน้ำเงินอ่ะมันทำเป็น liner ได้ไหม มันก็น่าจะทำได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอแบบ complete look เนี้ยด้วยแค่นี้ละกัน แต่ว่าฝั่งเนี้ยเดี๋ยวเรามาลองแบบสีอื่นๆกันนะคะวืบมาที่ฝั่งนี้กันเลยค่ะท่านทำไมเหรอนะคะอ่ะฝั่งนี้นะคะเราจะใช้สีแดงที่เราแบบไม่ได้ใช้กันในเมื่อกี้นะคะ จะได้รู้ว่าแดงมันยังไง ฉันไม่พูดอะไรคุณผู้ชมน่าจะรู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูหน้าดูหน้า อันดับแรกเลยนางจืดมาก ดูดิ เป็นแดงที่จืดมาก คือแบบใน pan มันแดงมากเลยนะเว้ย แต่เวลาแบบทำไมเวลาใช้จริงคือจืดมาก เราบิวไม่ขึ้นเลย คือเหมือนอารมณ์แบบว่าพยายามแบบทำให้มันแดงขึ้นน่ะ แต่พอเกลี่ยปุ๊บมันก็หาย เกลี่ยปุ๊บมันก็หาย คือมันเติมเข้าไปไม่ได้อะมันไม่ใช่แดงแบบแดงบิวได้อะมันบิวไม่ได้เลยอะดูดิ เอาไงอะคือแบบมันได้แค่นี้อะนึกออกปะ beauty สายแบบละมุนีเหรอ นี่ก็ไม่ใช่สีที่ละมุนน่ะนึกออกปะ มันก็น่าจะแบบว่า perform ได้แบบ you can do it better อืมอ่ะโอเค สีน้ำเงินแล้วกันนะคะ น้ำเงินนี่จะมีความเป็น shimmer เนอะมันจะแบบชิมชิมอ่ะ มีความชิมชิมชิมเงี้ย ไม่ใช่คนละชิม fall out นิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าร้ายแรงอะไรมากมายนะคะ ภาษาอีสานเอิ้นว่าจืดแจ้งแรงนะ คือจืดมาก smoky น้ำเงินไล่ไปแดงเอ่อน้ำเงินจืดไล่ไปแดงจืดนะไล่ข้างบนนะไล่ข้างบน เอ้ยตกมาข้างล่างเต็มเลย คือฉันพยายามทำให้มัน work นะคะ กดๆมันลงไปแล้วก็เกลี่ยๆมันบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เกลี่ยแบบแรงมากนะคะ เพื่อให้มันอยู่ในรูปในทรงนะ คือถ้าเกลี่ยแรงก็คือ ก็คือจืดลงไปอีกนะคะ คือจะต้องตำลงไปกี่ layer เหรอไหนเล่าซีอย่างเงี้ย คือมันก็ไล่กันได้แบบประมาณนี้เนาะ shimmer ที่เราจะใช้กันนะคะ เดี๋ยวเราใช้อันที่เป็นสีชมพูแล้วกันอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะออกมาประมาณไหน ใช้แปรงที่เขาให้มาแล้วกัน เผื่อว่ามันจะเป็นชมพูน้ำตาลนะ คาดว่าน่าจะแบบใช้ด้วยกันก็ก็ก็น่าจะ coordinate กันได้นะคะเอ่อขอพริกน้ำปลาได้ไหมครับ จืดมากเลยค่ะตรงนี้ อันนี้ดูซิเขาจะช่วยชีวิตไหม นิดหน่อย ปั๊มหัวใจคนไข้หน่อยค่ะ สีน้ำเงินมาปั๊มหัวใจลุคดีด้วยค่ะ ได้ค่ะ ลองดูนะคะ พอวิวน้ำเงินขึ้น แดงก็จืด แดงมา แดงกลับมา ถึงคิวที่แท้จริงนะคะ เก็บบ่ได้ไปฮีบ่ฮอดจอดพ่อกระเทิน เหนื่อยแล้วว่ะเอาจริงๆ <laughs> ประมาณนี้ก็คือสุดๆแล้วนะคะ หลาย layer มาก แล้วก็มีความแบบพยายามมากจริงๆนะคะ ลองนิ้วดูบ้างสิ เออ shimmer นิ้วอาจจะ work คือนิ้วยังไงเวลามันลงอะมันก็กดสีเข้มอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่า you have to work with แปรงด้วยไง ประมาณนี้นะคะ ตัววิจิตรพิสดารตะการตานี้ แต่ว่าสีที่ออกมาก็คือวิจืดนะคะ มีความวิจิตรแต่ดูวิจืด มา มาที่ลิปกันบ้างนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ เอาสีอะไรดีอ่ะ เอาแบบแดงเลย หรือว่าเอาแบบแดง nude nude หรือว่าเอาแบบอมส้ม ทาสามสี เริ่มเลยนะคะกับสีนี้นะคะ เอ็ม สองสอง เป็นแดงแบบ deep หน่อย อมส้มอมอิฐ เนื้อมีความ creamy นะคะ เป็นลิปสติกเนื้อครีมนะ อันนี้ไม่ได้เป็นเนื้อ matte เป็นเนื้อที่เราพูดตรงๆเลยนะ อาจจะเชยหน่อยอะ่ะ ก็ลิปสติกอะ่ะ อืม ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปุยปุยเป็น matte matte เป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี แล้วก็เนื้อแบบนี้ก็คือ เวลาเรางับทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ goodbye ไปตามเรื่องตำราวเนี่ย เวลาอ่อนก็จะประมาณนี้ แต่เวลาอ่อนแล้วไม่น่าเกลียดนะคะ เป็นสียังแบบ อืมได้อยู่นะคะ อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ สีต่อไปนะคะ เอ็ม หนึ่งสองหก ละกัน เป็นสีแบบว่าแดง แดงร้ายๆ เออ โห เสียง ก็ประมาณนี้เนาะ เนื้อครีมอ่ะ มันก็คือครีมอ่ะ ลิปสติกเนื้อครีม มันก็ไม่ได้แบบว่าแปลกประหลาด แค่แท่งมันสวยนะคะ อ่ะ สีสุดท้ายนะคะ สีนี้เดี๋ยวเราขอทาเป็นแบบว่าดูแบบ ombre บ้างนะคะ เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด ค่ะ เกลี่ยง่ายนะคะ เพราะเกลี่ยออกมาเป็นแดงเป็นแดงชมพูอะ พอทา ombre แล้วก็สวยดี แต่ก็ไม่ ombre ขนาดนั้นป่ะ เหมือนมันเกลี่ยแล้วมันแบบ มันก็เท่ากันทั้งปาก ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นแดงแบบแดงสดนะ แล้วก็อาจจะติ่งชมพูนิดนึงนะคะ ก็สามสีก็เป็นแดงที่ อืม ก็น่าจะเป็นซีรีส์ของเขาเนอะที่มันเป็นแบบเป็นสีแดงทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ต่างกันแค่เป็นติ่งส้มชมพูหรือว่าแดงไปเลยอะไรประมาณนั้น ตาเป็นพาเลตฟลอราซิสอันนั้น แล้วก็เป็นลิปนะคะ ที่เป็นเซตสามแท่งเป็นเนี่ย อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราถอยกลับไปเคาะกันค่ะ อ่ะ และนี่ก็คือ finish look นะคะ ที่ได้จาก Florasis Beauty นะคะ ตัวที่เป็น Eyeshadow ที่เวอร์วังอลังการมาลังมาเลืองเมืองใต้บาดาล และอันนี้ก็คือลิปสติกที่มีการแกะสลักเลิศเลออำเภอปากช่องขนาดนั้นนะคะ เราจะเคาะมีหาคุณผู้ชมเคาะมีหา เคาะมั้ยคะ คุณเห็นหน้าฉันแล้วใช่มั้ยคะ <laughs> ไม่เคาะค่ะ ไม่เคาะทั้งคู่เลยงงปะเซ็งเนาะเห็นไหม beauty ความสวยก็ไม่ได้มาพร้อมกันบางที เพราะว่าไม่สวยหรอกพี่อินนี่มันแซบจะบอกว่าที่ไม่เคาะเนี่ยเสียใจมากเลยนะ เพราะว่าประเด็นแรกคือเราเห็นว่ามันน่ารักมากมันสวยมากนะคะ แล้วมันน่าจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ราคามันไม่ได้ถูกด้วยนะ คือมันก็ประมาณหนึ่งอ่ะเออประมาณอันนี้ก็น่าจะประมาณ สองพัน มั้งอันนี้เซตนี้ก็แบบเป็นหลัก สองพัน อะไรอย่างเงี้ยเออก็คือเป็นราคาที่ ใช้ได้อยู่อย่างเงี้ยนะคะ คือมันเป็นแบบราคา counter brand เลยแหละนะ แต่เรามาพูดถึงแบบว่าทำไมเราถึงไม่เคาะเนอะอันดับแรกคือความสวยมันเนี่ยมี สิบให้สิบ เลยนะคะ แล้วก็detail ในการทำหรือว่า story ต่างๆ ที่เขาเล่าเรื่องมาให้เราแบบแฟนตาซีของแบบเขาอะนะสิบเต็มเลยค่ะ อันนี้คือแบบว่าให้นะคะ มีความแบบตั้งใจทำแล้วก็สวยงาม แต่ความสวยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าอันนี้มันเป็นของตั้งโชว์ที่บ้านอะสิบเต็มไม่หัก แต่มันคือของใช้แหละ ฉะนั้นมันควรจะต้องใช้ได้ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ค่ะ คือดูสิ ได้อยู่เห็นปะสีน้ำตาลสีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้สีทองมันก็เออ ก็อืมพอพอได้แหละนะคะ หรือว่าฝั่งนี้นะคะ ความแบบเป็นสีแดง สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย มันถามว่ามันได้ไหม มันได้ มันพอได้ แต่มันดีไหม มันยังไม่ดีนะเว้ย เพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่เราบอกไว้ว่า เนื้อเนี่ย formula มันค่อนข้างแข็ง เนื่องด้วยความวิจิตรพิสดารที่มันเกิดขึ้นบนนี้อะถ้าเกิดว่ามันนิ่ม มันจะปั๊มลาย detail อะไรแบบนี้แล้วอาจจะไม่สวยงามเท่านี้อะมันจะต้องมีความแข็งนิดนึง ฉะนั้นอีความแข็งเนี้ยมันก็เลยทำให้เนื้อมันค่อนข้างจะแบบ pigment น้อย หรือว่าอะไรประมาณนี้เราแบบขูดขึ้นมามันก็ได้จืดๆนะ มันก็ได้เต็มที่ของมันแค่นี้นะคะ เพราะว่าฉันก็บิวที่สุดเท่าที่ฉันทำได้แล้วนะคะ แต่สวอชบนแขนนะก็ได้นะ แต่พอเกลี่ยนึกออกปะพอมันเกลี่ยไปเงี้ยมันจืดไปเลย แล้วก็พอเบิ้ลลงไปเกลี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้แบบเนื้อมันเข้มขึ้นนะ ฉะนั้นในแง่ของการใช้งานนะคะ อันนี้ยังไม่เคาะนะคะ คือความสวยให้เต็มแต่ความใช้งานคือเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดี ส่วนอันนี้นะคะ จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดที่แบบว่าไม่เคาะอะไรขนาดนั้นนะ เรารู้สึกว่าแบรนด์อื่น หรือว่าในแบบของที่หาง่ายกว่านี้ แล้วก็มีคุณภาพประมาณนี้สีอะไรเงี้ยมันไม่ได้หายากขนาดนั้น แล้วก็มันไม่ได้แบบจำเป็นต้องแพงขนาดนั้น แล้วแบบอ่ะโอเคแพ็กเกจแพ็กเกจมันก็เป็นแม่หลงแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยดูแบบไฮโซโก้เก๋นะคะ แล้วก็การแบบแกะสลงสลักอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูสวยมันก็สร้างแฟนตาซีให้เราเนอะว่าแบบว่าเป็น feel แบบสกพาดินีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันเพียงพอที่จะทำให้เราเสียเงิน แล้วก็ต้องรออย่างยากลำบากแล้วแบบต้องอันนี้เท่านั้นอะไรอย่างงี้ไหมคือไม่ต้องนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือเนื้อมันไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายเลย คือมันเป็นแค่creamy ธรรมดา เนื้อสัมผัสมันเนี่ยไม่พิเศษมากมายอ่ะเนอะคือแบบลิปอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็ทำได้เหมือนกัน หรือว่าแม้กระทั่งลิปที่อาจจะถูกกว่านี้อ่ะแล้วก็มีแบบ texture ที่หลายแบบให้เลือกเป็นเป็นปุยปุยเป็น matte เป็น shiny เป็นแบบเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยคือมันมี choice ให้เราเลือกเยอะมากค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คืออาจจะยังละกันหนึ่งคือด้วยความยากลำบากของการหาด้วย สอง ก็คือ formula มันก็ธรรมดา สาม คือมัน perform ออกมามันก็ไม่ได้แบบว้าวมากเนอะลิปทั่วไปในท้องตลาดบ้านเราก็มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรยังไม่เคาะละกันเนอะโอเคค่ะงั้นก็ จบนะคะผมเสียใจมากเลยเพราะอะไรซื้อมาก็อยากใช้ให้มันดี แต่ว่าเอามาลองแล้วต่อหน้าคุณผู้ชมเลยเพราะยังไม่ได้ลองมาก่อนเลยนะคะ ก็ค้นพบว่ามันประมาณนี้นะคะ ก็ เสียใจนะคะ เสียดายด้วยเพราะคอนเซปต์มันดีนะคะ แล้วก็แพ็กเกจจิ้ง packaging อะไรเงี้ยมันดี แล้วราคามันก็ดู promise เราด้วยว่าเออมันอาจจะดีอะไรเงี้ย แต่ว่ามันยังค่ะ ยังจืดๆอยู่ ยังแบบว่าเฉยๆอยู่ละกันนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ชอบความสวยงาม ความแบบซื้อไปให้เป็นของขวัญที่อยากให้ดูแบบรูปลักษณ์ภายนอกดูสวยเอ่ออยากแบบเอามาตั้งโชว์มีผลทางด้านจิตใจอะไรอย่างเงี้ยซื้อได้นะคะ เพราะว่ามันสวย แล้วก็พอซื้อมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าใช้หรอกค่ะ <laughs> จริงๆ เพราะถ้าไม่ต้องมานั่งทำรีวิวกับคุณผู้ชมนะดิฉันก็คงแบบทำใจอยู่นานเหมือนกันกว่าจะปาดอะเนาะ เท่านี้นะคะสำหรับรีวิว Florasis Beauty นะคะ ใครที่แบบว่ารู้สึกว่า เฮ้ยพี่น้ำหนึ่งดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้น้อยหนึ่งหน่อยนะคะ ก็แบบว่าถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือกำลังใจหายไปเยอะมากเลย เพราะว่าเฮ้ยเงินนั้นเนี่ยที่ทำเงินทั้งนั้นเนี่ยเอ้ยนะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ ใครอยากให้ลองเครื่องสำอางอะไรใหม่ๆอีกนะคะ ก็บอกมานะคะ อยากให้ลองอะไรแปลกๆ มีอะไรแบบว่าดูแบบวิจิตรพิสดารอะไรอย่างงี้ก็บอกกันมาได้นะคะ ยินดีค่ะ เพราะว่ามันสนุกเนาะใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เทียนมีมี เทียนมีแต่สีไม่ค่อยมี เทียนนั้นมีแต่สีก็ไม่ค่อยมี แถมราคาก็ไม่ค่อยถูก <laughs> เหมาอ่ะ เหมาเขาอีกอะไรอ่ะ
一想到你我就呼呼空恨别梦久。